ค่ะเราก็สิไปต่อรถไฟใต้ดินเนาะจ้ะ สถานีเพชรบุรีเนาะค่ะ ชมบรรยากาศ ไปกันเลย ค่ะบรรยากาศในเมืองเนาะจ้ะพี่น้อง ค่ะทางย่างเชื่อมระหว่างรถแอร์พอร์ตลิงก์ไปรถไฟใต้ดินเพชรบุรีเนาะจ้ะ ค่ะเราก็สิลงสถานีรถไฟใต้ดินเพชรบุรีแล้วเนาะจ้ะ บรรยากาศลงไปสถานีเนาะจ้ะ ค่ะบรรยากาศในรถไฟใต้ดินชั้นที่แรกนะจ๊ะ แล้วก็ไปกันต่อเลย สิมีทางย่างลงกับทางลิฟต์เนาะจ้ะพี่น้อง ค่ะเราก็มาถึงหม้องซื้อตั๋วแล้วเนาะจ้ะ กับหม้องขึ้นรถไฟใต้ดินเนาะจ้ะ ร้านซื้อตั๋วก็สิเป็นประมาณนี้เนาะจ้ะ ค่ะเราก็สิเข้าสถานีแล้วเนาะจ้ะ เหรียญแตะนะจ๊ะ ค่ะบรรยากาศในสถานีเนาะจ้ะ หม้องซื้อตั๋วเนาะค่ะ เราก็สิลงไปอีกชั้นหนึ่งเนาะจ้ะ จากข้างบนลงมาถึงสถานีที่เราสิขึ้นรถก็สามชั้นเนาะจ้ะพี่น้อง ค่ะข้างล่างสุดชั้นที่สามเนาะจ้ะ จากบนดินลงมาฮอดใต้ดินเนาะค่ะ เราก็สิท่ารถอยู่ข้างล่างเนาะจ้ะ แอร์เย็นเย็นเนาะค่ะ ค่ะข้างในสถานีก็สิเป็นประมาณนี้เนาะจ้ะ ยายแดงก็สิต่อรถไปลงพหลโยธินเนาะจ้ะ ท่ารถแป๊บหนึ่งเนาะค่ะ ค่ะนั่งรอรถไฟฟ้าอยู่รถไฟใต้ดินนะจ๊ะพี่น้อง รถมาแล้วจ้า อันนี้ก็คือแผนผังเดินทางนะจ๊ะ ค่ะบรรยากาศในรถไฟใต้ดินนะจ๊ะพี่น้อง ฮอดสถานีพหลโยธินแล้วจ้า เตรียมตัวลง
สถานีพหลโยธิน พหลโยธิน โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ พหลโยธิน Station. Please mind the gap between train and platform.
เราก็สิออกจากรถไฟใต้ดินไปต่อ บี ที เอส อยู่ลาดพร้าวเนาะจ้ะ คืนตั๋วจ้า ไปกันต่อเลยจ้ะ ค่ะเราก็สิขึ้นจากข้างล่างมานะจ้ะ ชั้นที่สามแล้วนะจ้ะ บรรยากาศใน ข้างล่างรถไฟใต้ดินนะจ๊ะพี่น้อง ก็มีร้านอาหารมีร้านขายของนะจ๊ะ ค่ะเราก็สิออกประตูสี่นะจ๊ะ ไปต่อรถไฟฟ้ากันนะคะ ค่ะบรรยากาศทางขึ้นนะจ๊ะ ค่ะขึ้นมาแล้วเราก็สิไป ต่อรถไฟฟ้าอยู่ห้าแยกลาดพร้าวนะจ๊ะพี่น้อง ค่ะเราก็สิไปต่อ บี ที เอส อยู่ สถานีห้าแยกลาดพร้าวนะจ๊ะ ก็สิมีทางเชื่อมนะคะพี่น้อง ไปกันเลย ค่ะทางย่างเชื่อมนะจ๊ะ ไปสถานี บี ที เอส เนาะค่ะ ค่ะข้างล่างก็สิเป็นสวนสมเด็จย่า แปดสิบสี่ปีนะจ๊ะพี่น้อง ไปกันต่อเลยค่ะ